สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ ตอนนี้คุณก็อยู่กับ Pimmy มังกรม่วงในเกม วัง IKEMEN ซินเดอเรลล่าแห่งห้วงราตรีใน part ที่สองนะคะ ก็ เล่นต่อจาก part ที่แล้วเลย ก็ไปชมกันเลย เย้ๆ โอเค โอเค อัดอยู่ คิดว่าไม่ได้อัดอยู่ อ่า เริ่มเกมเลย ทำไมจอขาว ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกโอ้ โอ้ เพลง เสียงเพลงมันช่าง ดังซะเหลือเกิน โอเค เล่นต่อกันเลยนะคะ ก็ เอ่อ อ่านเนื้อเรื่องต่อ อ่าฮะ อ่าฮะ Pimmy ลีโอยกมือขวาฉันขึ้นมาและบรรจงจุมพิตที่หลังมือ เอ๊ะ ฉันตกใจจนพูดอะไรไม่ออก ลีโอหัวเราะและกระพริบตาให้ ปิ๊งปิ๊ง Pimmy จำชื่อฉันไว้ให้ดีนะ ลีโอพูดทิ้งท้าย โบกมือลา และเดินกลับไปยังอีกฟากของทางเดิน จะว่าไป ฉันกลับมามองจิลที่แตะไหล่ฉันอยู่ ทำไมเหรอครับ ฉันก็ เอ่อ ติดใจมือนั่นอยู่เหมือนกัน แต่ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อครู่ เมื่อครู่บอกว่ามีเรื่องจะสอนฉันหลายอย่างใช่ไหมคะ โอเค ครับ หมายถึงเรื่องอะไรเหรอคะ เมื่อฉันถามออกไป จิลขยับหน้าเข้ามาใกล้ พร้อมจ้องมองด้วยสายตาเย้ายวน เอ๊ะ นี่ฉันเอ๊ะหลายรอบแล้วนะ เขาขยับริมฝีปากมาข้างหูของฉันจนได้ยินเสียงหายใจและกระซิบว่า ก็สอนเรื่องบทบาทหน้าที่ของเจ้าหญิงไง บทบาทหน้าที่ของเจ้าหญิง อย่างที่ทราบกษัตริย์องค์ก่อนไม่มีทายาทสืบสกุล เมื่อไม่มีตำแหน่งมงกุฎราชกุมาร เจ้าหญิงเองก็คงทราบ เออ อะไรเนี่ย ข้อบัญญัติของอาณาจักรแห่งนี้ ค่ะค่ะ ทุกคนในอาณาจักรแห่งนี้ก็คงรู้สินะ อาณาจักรจะเลือกเจ้าหญิงจากสาสาวสามัญชนทั่วไปราชอาณาจักรใช่ไหม อืม ใช่แล้ว เจ้าหญิงก็จะเลือกกษัตริย์องค์ต่อไป ฉันใจเต้นกับคำพูดนั้น เอ้ย น้ำมูกอีกแล้ว นั่นสินะ เจ้าหญิงจะได้เลือกเจ้าชายของตัวเอง ดังนั้นเจ้าหญิงสาวในอาณาจักรแห่งนี้ ใครๆก็เคยฝันอยากเป็นเจ้าหญิงด้วยกันทั้งนั้น แต่ พอคิดมาถึงจุดนี้ฉันเพิ่งเข้าใจว่า หมายความว่า จิลยิ้มกว้างและอธิบายต่อ ในฐานะเจ้าหญิงเธอมีสิทธิ์เลือกกษัตริย์องค์ต่อไป จากบรรดาขุนนางชั้นสูงที่ผ่านเข้าออกในวงนี้พูดง่ายๆเจ้าหญิงต้องเลือกเจ้าชายครับ กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด เอ๊ะ ฉันเลือกเจ้าชาย เลือกใครดีแล้วนี่ ใครดีเหลืออีกกี่อัน เอ่อ เหลือกี่อันเนี่ย ต้องใช้ ticket เอ่อ ใช้ใช้ story ticket นะคะสำหรับการอ่านเนื้อเรื่องต่อๆไป คิมก็ไม่แน่ใจนะว่าคิมเหลือเท่าไหร่ อืม เล่นต่อเลย เย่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  ฉันเลือกเจ้าชาย เออ มีเกณฑ์ยังไงล่ะ เลือกคนที่เจ้าหญิงคิดว่าคู่ควรเป็นกษัตริย์ ฮะ แค่นี้เองเหรอ ระบบการเลือกเจ้าหญิงนี้ มีขึ้นเพื่อป้องกันความขัดขัด ขัดแย้งภายในราชวงศ์ ถ้าหากมีกฎเกณฑ์ก็ไม่มีความหมายที่จะให้เจ้าหญิงเลือกสิครับ เป็นท่านอลันเมื่อครู่หรือลีโอก็ได้ เขาถอยห่างจากริมฝีปากของฉันเล็กน้อย และกระซิบในตำแหน่งที่ริมฝีปากแทบจะชนกัน เธอต้องเลือกคนที่คู่ควรได้แน่ๆ เพราะอย่างนั้นฉันเลยเลือกเธอไงล่ะ จิลพูดด้วยรอยยิ้ม แต่ไม่มีรอยยิ้มในสายตา จริงเหรอเนี่ย ฉันนิ่งเงียบเมื่อได้ยินเรื่องยิ่งใหญ่จู่ๆน้ำเสียงร่าเริงก็ดังขึ้นบนทางเดิน ท่านจิล เรียกผมหรือครับ มาพอดีเลย เขาชื่อยูริและเจ้าหญิงเป็นเลขาของเธอ ยินดีที่ได้รู้จักครับ เออเสียงอย่างนี้น่าจะดีนะ ฉันหายตื่นเต้นเล็กน้อยเมื่อเห็นรอยยิ้มสดใสของยูริ ถ้ายูริจีบได้ก็ดีสิ เออ ฉันก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อืม เชื่อมือผมเถอะครับ ยูริช่วยนำ Pimmy ด้วยนะ ครับท่านกิว แนะนำหมายถึง ผมจะพาไปชมห้องของบรรดาข้าราชการในพระราชวงศ์ พระราชวัง ราชวัง พูดผิด และแนะนำให้ทุกคนรู้จักเจ้าหญิงครับ เอ๊ะ กระทันหันแบบนี้ ฉันยังไม่เชื่อเลยว่าตัวเองได้รับเลือกเป็นเจ้าหญิง แล้วจู่ๆจะไปแนะนำตัว เออ แถมยัง เออ ฉันเรื่องที่กลายเป็นเจ้าหญิง จิลพูดตัดขึ้นมาทั้งๆที่ฉันยังพูดไม่จบ สำหรับผู้ที่ได้รับบัตรเชิญมายังพระราชวัง เราไม่สามารถปฏิเสธเขาได้ใช่ไหม แต่ก็จริงอยู่ ฉันพูดไม่ออกเมื่อเห็นรอยยิ้มของจิว งั้นเจ้าหญิง Pimmy รีบไปกันเถอะครับ ยูริจูงมือฉันเดินไปทั้งๆที่ฉันกำลังตกใจ แต่คือว่า ที่บอกว่าจะวนรอบพระราชวังคงต้องรีบเพราะไม่มีเวลาใช่ไหม ยูริดึงมือฉันเดินไปตามระเบียง แต่จู่ๆก็หยุดเดินเหมือนมีเหมือนนึกอะไรขึ้นได้ นั่นสินะ ก่อนจะไปพบทุกคน ต้องเตรียมตัวให้สมกับเป็นเจ้าหญิงสักหน่อยนะ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น อะไรอะ Princess Check Touch อะ อะไร การค้นหาเจ้าหญิงเริ่มขึ้นแล้ว การค้นหาเจ้าหญิงมีสองรูปแบบคือ เช็คความลับ เอ้ย เช็คภาพลักษณ์ความสง่างามและเช็คความสง่างาม อุ๊ย สร้อยคอ ฮะ ทำยังไงดี เสน่ห์บวกห้า อ๋อ ถ้าเรียนไปอ่านข้อแนะนำสำหรับการเล่นเกมนี้นะคะ ก็ถ้ายิ่งมีของตกแต่ง <laughs> ว่าอะไร ของตกแต่งของเจ้าหญิงแบบเสื้อผ้าหน้าผมนะ แล้วเสน่ห์บวกเข้าไปเนี่ย ก็จะทำให้ เออ อ่านเนื้อเรื่องต่อไปได้มั้ง โอเค โอเค ได้สร้อยคอเจ้าหญิง ทำยังไงดี ไม่รู้เหมือนกัน ได้รับห้าร้อยเบล <laughs> ได้รับเงินจากยูริ โอเค ขอบคุณมากยูริ อ่ะ แต่งตัว แต่งตัว โอเค ใส่สร้อยคอ มุ้งมิ้งอ่ะ เออ ดูเข้ามากเลย งั้นไปทดสอบการค้นหาเจ้าหญิงกันนะ โอเค Princess Check Clear ดูเหมือนว่าจะผ่านได้อย่าง เอ่อ ปลอดภัยนะเนี่ย ยินดีด้วยนะครับ ท่าน Pimmy ลองโผล่หน้าไปหน่อยไหม อ่านเรื่องราวพิเศษ อ่ะ โอเค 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 bonus story อืม เหมาะมาก ค่ะค่ะขอบคุณนะ งั้นไปกันเถอะ พระราชกรณียกิจแรก ยูนิเร่งให้ฉันรีบไปยังห้องข้าราชการห้องแรก บทไม่ขึ้นจุดจุดจุด เออ เหนื่อยจัง เมื่อไปแนะนำตัวกับทุกคนจนครบ ฉันนั่งลงบนขอบน้ำพุในสวน อู้ สวยมากเลย สวนตอนกลางคืนเนี่ย ลิลลี่ออกไปนำเครื่องดื่มมาให้ จะว่าไปฉันมาที่นี่เพราะอยากได้ดอกไม้ที่บานอยู่ในสวนนี้ ฉันเหม่อลอยคิดไปเรื่อยเปื่อยระหว่างนั่งพักเหนื่อย เด็กคนนั้นคงจะรออยู่สินะ อยากไปอธิบายสถานการณ์ที่เด็กคนนั้นรู้จัง ฉันกวาดสายตามองหาดอกไม้ แต่กลับเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินผ่านระเบียงมายังสวน ดูเหมือนในมือจะถืออุปกรณ์วาดภาพมาด้วย หรือว่าเป็นจิตรกรหลวงหรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่าจะเคยเห็นคนนั้นที่ไหนมาก่อน เหมือนจะนึกออกแต่ก็รื้อฟื้นความทรงจำไม่ได้สักที ชายหนุ่มคนนั้นก็เลี้ยวโค้งตรงระเบียงลับตาไป ในขณะเดียวกันฉันเห็นชายหนุ่มที่คุ้นตาเดินเข้ามาแทน นั่นมัน ท่านหลุย เออ เธอ หลุยเห็นฉันและเดินเข้ามาหา เวลาที่โดนใบหน้าที่งดงามแต่น่ากลัวของท่านหลุยจ้องฉันรู้สึกใจเต้นทุกที ยังหาดอกไม้อยู่อีกเหรอ ฉันพูดไม่ออกเมื่อได้ยินคำถามของหลุย จะตอบอย่างไรดีนะ พอฉันนิ่งไม่ตอบหลุยก็ยื่นหลุยก็ยื่นมือเข้ามาหา อะ อะ อะไรเหรอ อยู่นิ่งๆนะ ปลายนิ้วของหลุยสัมผัสเส้นผมของฉัน เอ๊ะ ผมพันกัน อ๋อ เหมือนตัว เหมือน Pimmy ตัวจริงเลย ผมพันกัน ขอบคุณค่ะ ผม เอ้ย ผมพันกันขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันกล่าวขอบคุณ ท่าทีเขินอายหลุยยิ้มอย่างอ่อนโยน น่ารัก หลุยน่ารักมากเลย ฉันคิดว่า หลุยเป็นคนเย็นชามาตลอด ยิ้มได้อ่อนโยนขนาดนี้ ฉันรู้สึกอายเมื่อจ้องมองหลุยจึงหลบสายตาโดยไม่รู้ตัว แต่พอทำแบบนั้น เอ๊ะ นั่นมัน เอ๊ะ จู่ๆ <laughs> ต้องทำเสียงผู้ชายเมื่อกี้เลย จู่ๆหลุยก็พูดด้วยน้ำเสียงตกใจ ฉันเลยเงยหน้าขึ้น สีหน้าของหลุยดูซับซ้อนดูเหมือนไม่พอใจและดูร้อนรน อะไรเหรอ ฉันมองตามสายตาของหลุยเขาจ้องที่ลำคอของฉัน นั่นมัน หมายถึงสร้อยคอนี่เหรอ ทำไมเธอถึง หลุยบีบคอฉันด้วยสีหน้าจริงจัง เอ๊ะ มาทางนี้ อ้าว เกิดอะไรขึ้น จบทิวทอเรีย ภารกิจท้ายที่สุด ได้รางวัลพิเศษหลังจบเวลาติวเตอร์ <laughs> โอ้โห ได้ story ticket คูณห้า สุดยอดไปเลย โอเค อ่านเนื้อเรื่องต่อนะคะ แถมแถมแถม ลดแลกแจกแถม หลุยดึงมือฉันไปยังห้องที่ไม่พลุกพล่าน เกิดอะไรขึ้นหรอ หลุยปิดประตูแล้วหันหน้ามาจับไหล่ทั้งสองข้างของฉันเอาไว้ จะทำอะไรหลุย จะทำอะไร อะ อะ อะไรกันเนี่ย ทำไมเธอถึงเป็นเจ้าหญิง เอ๊ะ ฉันจ้องหลุยเมื่อได้ยินคำพูดที่ไม่คาดคิด สีหน้าของเขาแข็งกร้าวเหมือนมีเรื่องร้ายแรง สร้อยคอเส้นนั้นคือเครื่องประดับของเจ้าหญิงแต่ละรุ่น อ๋อ อย่างนั้นเหรอ โอเค รู้แล้ว ไหนบอกว่าเจอดอกไม้แล้วจะกลับ ทำไม หลุยถามแบบรุกเร้า แต่คำพูดก็ขาดหายเป็นช่วงๆ เป็นหลินปิงขึ้นมาช่วงๆ ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน ฉันตอบคำถามทั้งๆที่ยังไม่เข้าใจว่าหลุยโกรธอะไร อันที่จริงจิวบอกว่า สีหน้าของหลุยยิ่งเคร่งเครียดยิ่งขึ้นเมื่อได้ยินคำเมื่อได้ยินฉันตอบ เธอเป็นเจ้าหญิง หลุยก้มหน้าและนิ่งเงียบเหมือนคิดอะไรอยู่ ก็คือว่า เขาเป็นอะไรไปนะ หลุยปล่อยมือจากไหล่ฉันและพูดอย่างเย็นชา ฉันไม่คิดว่าเธอคู่ควรกับตำแหน่งเจ้าหญิง โอ้ย หลุย ทำไมชอบพูดอย่างนี้กับฉัน ฉันคือเจ้าหญิง Pimmy นะ <laughs> เอ๊ะ ฉันไม่เข้าใจ ไป ชั่วขนาดว่าหลุยหมายถึงว่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฉันไม่เข้าใจไปชั่วขนาดว่าหลุยหมายถึงอะไร พูดเอาปานนี้ รีบออกไปจากปราสาท ลิ้นพันกัน รีบออกไปจากปราสาทดีกว่า ทำไมล่ะหลุย ทำไมถึงอยากให้ฉันออกไปจากปราสาทล่ะ นี่อ่านเนื้อเรื่องต่อนะคะ เอาประมาณสัก เออ สิบเก้านาทีกว่าๆแล้วกัน รีบออกไปจากปราสาทดีกว่า หลุยแสดงท่าทีต่างจากเมื่อสักครู่อย่างสิ้นเชิง ทำไมล่ะคะ ฉันไม่อยากให้คนธรรมดาอย่างเธอมารับภาระของประเทศนี้ อะ ท่าน Pimmy เสียงของยูริดังมาจากระเบียง เอาเสียงของยูริเหรอ หลุยจ้องมองฉันด้วยสายตาเยือกเย็นเหมือนน้ำแข็งแล้วออกจากห้องไป ฉันถูกทิ้งไว้ใน ห้องคนเดียวไว้ <laughs> คนเดียวในห้อง และพยายามนึกถึงท่าทีของหลุยเมื่อครู่ จ้องมอง เส้นผมยุ่งเหยิง เมื่อเป็นคนละคนกับตอนนั้นเลย โอเค โอเค ต่อต่อ แต่ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่เข้าใจสิ่งที่หลุยพูดหรอก ฉันก้มหน้าและกำมือแน่น จู่ๆฉันก็กลายมาเป็นเจ้าหญิงมันน่าตลกจริงๆ ฮ่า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  ตลกมาก ท่าน Pimmy ยูริมองลอดประตูเข้ามา ฉันจึงเงยหน้าขึ้น ค่ะค่ะขอโทษนะยูริ ยูริมองหน้าฉันด้วยสีหน้าแปลกใจ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เปล่าไม่มีอะไรหรอก ขอโทษนะ ฉันไม่ว่าอะไรหรอก แต่ถ้าเดินหายไปแบบนี้ระวังจะโดนท่านจิวว่าเอานะ เออ แต่ไม่เป็นไรนะ เรื่องนี้จะเก็บไว้เป็นความลับ เย่เย่ ยูริพูดพลางเอา พูดผิด ยูริพูดพลางจิ้มนิ้วชี้ไปที่ริมฝีปาก ใกล้เวลาอาหารเย็นแล้ว ไปที่ห้องอาหารกันเถอะ อืม ฉันพยักหน้าเล็กน้อย แล้วทั้งสองมุ่งหน้าสู่ห้องอาหาร อาหารสีสันสวยงามน่าอร่อยวางเรียงรายอยู่บนโต๊ะ แต่ว่า ไม่ค่อยอยากอาหารเลย ทำไมเหรอครับ ไม่ถูกปากเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ฉันเหม่อลอยจ้องมองอาหารบนโต๊ะ แล้วนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ ฉันได้พบอารัน ได้เข้ามาในปราสาท และจู่ๆจิวก็แนะนำฉันในฐานะเจ้าหญิง แต่สุดท้ายหลุยก็บอกให้ฉันกลับไป ฉัน ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อสิ่งนี้ โอเคค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ เมื่อกี้ มีธุระนิดหน่อย โอเค ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อสิ่ง เอาพูดไปแล้วนี่นะ ฉันนึกถึงใบหน้าของลูกศิษย์กับหนังสือภาพของเด็กคนนั้น นั่นสินะ คือว่าจิล เร็วๆนี้ฉันจะออกไปนอกปราสาทได้ไหม จิล ดูจิลทำหน้าโคตรโหด จู่ๆจิลบทไม่ขึ้น รอยยิ้มหายไปจากใบหน้าจิล นะ ฉันขอไปนะ จิลจิลนะนะนะ เออ โอ๊ย จาม ขอโทษค่ะ โอเค โอเค ต่อ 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 จิล เอา จบแล้วเหรอ เอาอีกสักหน่อย โอเค อ่า ต่อไปยิมเล่นบทนี้บทสุดท้ายนะ เอ้ย ไม่ใช่สิ เล่นเออจบถึงแค่นี้นะ เพราะว่าเดี๋ยว story ticket หมด <laughs> รอยยิ้มหายไปจากใบหน้าของจิลชั่วครู่ แต่ไม่นาน เขาก็ยิ้มเหมือนเดิมอีกครั้ง อ่า ยิ้มเข้าไว้นะจิล อย่า อย่า อย่าไม่ยิ้มเลย มันไม่หล่อ อยากออกไปข้างนอกเหรอครับ ค่ะ ถึงจะไม่มีดอกไม้กลับไป ฉันก็อยากอธิบายสถานการณ์ให้เด็กนั้นฟัง จะว่าไป นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ฉันมาที่ปราสาทนี้ ฉันจ้องมองจิวอย่างมีความหวัง ในที่สุดจิวก็เอ่ยปาก ถ้าอย่างนั้นจะเตรียมอัศวินและข้าราชบริพารติดตามไปครับ เอ๊ะ เจ้าหญิงไม่สามารถออกไปข้างนอกตามลำพังได้ครับ เรื่องแบบนั้น ฉันยังไม่หายสงสัยเลย เรื่องที่ตัวเองกลายเป็นเจ้าหญิง ฉัน จะว่าฉันยังรู้สึกว่าเรื่องเจ้าหญิงไม่ใช่ความจริงก็ไม่เชิง แต่จะให้ฉันเล่นไปตามสถานการณ์แบบนี้เหรอ ฉันยังสับสน ในวันพรุ่งนี้ทางเราจะแจ้งข่าวให้ประเทศประเทศจีนทราบว่าท่านคือเจ้าหญิงองค์ใหม่ อ่า พรุ่งนี้เลยเหรอ ครับ ดังนั้นเราจึงไม่อนุญาตให้ทำอะไรเสี่ยงอันตรายอย่างเช่นการออกไปข้างนอกตามลำพัง เจ้าหญิงรู้เรื่องการข่มขู่ของประเทศเพื่อนบ้านหรือไม่ ฉันนึกถึงชื่อประเทศหนึ่งขึ้นมาหลังได้ยินคำพูดของจิล ประเทศเพื่อนบ้าน หมายถึงอาณาจักรสไตล์เหรอคะ เราไม่รู้เรื่องราวภายในของประเทศนั้นเลย ไม่รู้ด้วยว่าจะเอ่อเล็งส่งนักลอบสังหารมายังอาณาจักรแห่งนี้หรือไม่ เรื่องการสถาปนาเจ้าหญิงจะต้องถูกส่งข่าวไปอย่างรวดเร็วแน่เข้าใจไหมครับ จุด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 อาณาจักรสไตล์โอ้ยหนุ่มแว่น หนุ่มแว่นน่ารักใต้ฝ่าทุใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เอ้ย หนุ่มตาบอด <laughs> หนุ่มตาบอด จุดจุดจุดอ้าว หมดแล้ว อะ อะไรอะ Login stamp get อ่ะอ่ะอ่ะ login กล่องลับ อะไรอะ สเต็มหนึ่งช่องที่ สเต็มช่องที่หนึ่ง <laughs> เขียนสลับกันปะเนี่ย เงินห้าร้อยเบลของขวัญ อ้า ขอบคุณค่ะ อืมอืมอืมโอเค ก็ขอจบ เออ วัง IKEMEN ซินเดอเรลล่าแห่งช่วงราตรีไว้แค่นี้นะคะ ก็ไปต่อกัน part หน้านะคะ ก็ขอดูก่อนว่า story ticket นะมีประมาณไหนแล้ว ก็จะมาเล่นต่ออย่างแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นจบหรือเปล่านะ แต่ว่าจะพยายามเล่นที่จบเลย ก็ ก็อย่า เอิมเอิมเอิมอะไรนะทีมถามเรื่องอะไรนะ อ๋อ ใช่แล้วนึกออกแล้ว ทีมถามว่า เออมีคนจีบหนุ่มคนไหนดี ทีมมองไว้ระหว่าง มันมีสามคนใช่ไหมที่จีบได้มีอารัน มีจิว แล้วก็มีหลุย ทีมมองอารันกับหลุยอ่ะ ทีมไม่รู้ว่าจะจีบใครดีอ่ะ เออ เออ คุณผู้ชมจีบใครบอกกันด้วยนะ ก็พิมพ์อยากให้ทุกคนช่วยหน่อยว่าพิมพ์จะจีบใครดีแนะนำกันมาหน่อย ระหว่างอารันกับหลุย <laughs> แต่ตอนนี้มองหลุยมากกว่านะ เพราะว่าชอบผู้ชายแบบ ซึนๆป่ะ หลุยอ่ะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามสนับสนุนรับชมนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ จุ๊บจุ๊บ